ยางเอารถลุงตอบ
เอาบ่นั่นบ่มานำบ่
มีมากันบ่คือไปหารถมาดอกว่า ได้ละ
เว้าบ่ได้ดอกพี่น้องสั่นอยู่แต่ว่าก็ บ่อยากเว้า <laughs> สิไปพากเอาดอก เห็ดปวกมันออกลาโพด
อ้าว
พอละห้ำฮ้อน้ำเห็ดปวกค่ะว่าฝนมันบ่เหมือนนี่นี่นี่ภาพนิ่งมาเอาตัวนี้เด้อ งามแฮง
อืม
นี่แม่ อุ้ยมันมันเริ่มเริ่มเผลอๆมันหลายกว่าปีที่แล้วเลย
มันหลายอยู่ แค่แต่ว่ามันแห้งซื่อ
เหยียบเด้อเหยียบเด้อ
อย่าเหยียบด้วยคำแพงว่าติ
เออ
อุ้ยนี่พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งก่อนบ่ทันเก็บดอก พี่
เดี๋ยวไปถ่ายถ้ำก่อนจะค่อยลงมาเก็บ อันนี้มันยังสูงอยู่
โอ้ยในเหงาม่วง
เดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่งอยู่แต่ว่าเอาอันนี้ไปเฮ็ดมาได้ออก
มองมีลายมองเคยออกแล้วพี่พี่พี่น้องเอ้ย
นี่
เอ้าโทรศัพท์เต็ม
<laughs> นี่พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ทั้งงานนั่นงานนี้ทั้งเงิน
พี่น้องจ๋า
ทั้งเก็บเห็ด อุ้ยตะมูตะมีแท้เนาะ อยาก
พุ่นไปพุ่นไปพุ่น
มันก็แนมยากแน่นอนมันเป็นเหมือน พี่ นี่ก็แม่นเพิ่น
นี่พี่น้อง
นี่ก็แม่นเพิ่น
นี่ นี่เปิดพระอบพบเลย
พี่ก็ดี
เฮ้ยพุ่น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  พุ่น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
จูนพูนจีนพีน
บ่เห็นกับซอยเจ้าบ่ได้ละเด้อ
นี่
คนสิเก็บเห็ดที่อีแววกับอีแวว <laughs> มันค่างาน
นี่
โอ้ยมาพอย่ำใดเถาย่ำนั่นมองนี่แหมจะเป็นข่อยเงือดหลายพี่น้องเอ้ย
นี่หยามันหกเด้
จะเป็นข่อยเงือดเงือดเงือด เงือดเจะของหลาย
นอนเฝ้าเฮ็ดอยู่
โอ้น โอ้น
กดหนึ่งถ่ายรูปไปเลย
อืม
นี่มันบ่แล้วก็ชึบนี่
อ่ะ
แม่นบ่นั่นเลย
กด
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนบาน ได้แล้วมันได้อีก
ตรงนี้ได้นอนที่ห้ามาหาปีว่าหัน ที่มันเน่า
พอ นะใช่ ไปช้ารถเขา มาทำสามที่ ไปเก็บเอาเจ้า
ก่อนเด้อกู เดี๋ยวเดี๋ยว